สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานดีที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีมีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่มีคำโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะหรือนะคะและที่สำคัญใครอยาก add ไลน์ดูดวงนะคะ add ตามนี้เลยนะคะทุกคนนะคะเหลืออีก10ท่านเท่านั้นนะคะทุกคนเหลืออีก10ท่านเท่านั้นนะคะ add ไลน์ตามนี้ได้เลยจองคิวไว้ก่อนจองก่อนได้ก่อนนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะตอนนี้เวลานี้เช้านี้นะคะเราตั้งชื่อ random ว่าสิ่งใดกำลังจะเดินออกไปจากชีวิตคุณและสิ่งใดจะเข้ามาแทนที่ในชีวิตคุณณช่วงเวลานี้ภายในเร็ววันนี้นั่นเองนะคะนี่คือสิ่งใดนะคะจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณแบบเรียบง่ายและมีความสุขและสิ่งใดจะเดินออกไปจากชีวิตคุณแบบกระทันหันเหมือนสายฟ้าฟาดนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นั่นเองนะคะสำหรับคุณที่เข้ามาดูไม่ว่าคุณมาดูตอนไหนนี่คือคลิปของคุณ 70% และอีก 30% จะเป็นคุณจะต้องลงมือทำนั่นเองและนี่คือสิ่งที่จะเดินออกไปจากชีวิตคุณและสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ในชีวิตคุณนั่นเองค่ะมาค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชีวิตคุณจะได้ปลดล็อกจากความมืดมิดจากความมืดมนนี่คือสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณคุณจะมีชีวิตใหม่แสงวันใหม่เดอะสตาร์คุณจะสวยมีออร่ามากขึ้นให้คุณช่วงนี้คุณเติมบุญให้กับตัวเองเยอะๆนะคะไปทำบุญทำทานหยอด5บาท1บาท2บาทก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นร้อยเป็นพันและที่สำคัญเวลาทำบุญทุกครั้งให้มีขวดน้ำนะคะอุทิศ บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับตัวเองก่อนเสมออันดับแรกแล้วชีวิตของคุณจะสว่างไสวนะคะแล้วอย่าลืมนะคะให้คุณนะคะหยอดน้ำมันตะเกียงตลอดเวลาไปที่ไหนก็ตามพกไม้ขีดและก็พกเทียนหนึ่งเล่มเผื่อที่ตรงนั้นนะคะ ตะเกียงของเขาดับคุณก็จะได้ติดตะเกียงให้เขาด้วยชีวิตของคุณก็จะมีแต่สว่างไสวนั่นเองแล้วสิ่งที่จะหลุดพ้นออกจากไปจากชีวิตคุณธุรกิจสีเทาอะไรที่มันเป็นสีเทาอะไรที่ทำให้ชีวิตคุณอึมครึมเขาเรียกว่าอึมครึมใช่ไหมคะที่ไม่สดใสไม่ซาบซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะชีวิตคุณกำลังจะได้ชีวิตใหม่ไม่ได้ชีวิตใหม่ไม่ได้ยังไงคะดาราเดอะสตาร์คุณจะเป็นดาวดวงใหม่ให้กับโลกนี้ให้กับนะคะเมืองไทยนี้นั่นเองไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณจะสวยคุณจะหล่อคุณจะมี handsome คุณจะผาวขึ้นนั่นเองและตอนนี้เวลานี้สถานการณ์ที่คุณเจอจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณคะมาค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจบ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 นี่คืออะไรคะนะคะ คุณปรารถนา Knight of Pentacles คุณปรารถนาอยากมีเงินอยากมีทรัพย์มีสิน คุณเชื่อไหมคะ เรานำสำรับเนี้ยมาเปิดเยอะมาก แต่สำรับเนี้ย9เหรียญเพิ่งออกเป็นครั้งแรกในสำรับนี้ ครั้งแรกในชีวิตของ9เหรียญนะคะ ในไพ่สำรับนี้9เหรียญไม่เคยออกเลย นี่คือประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นมิตรมงคลที่ดี ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้เป็นของคุณ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ คลิปนี้คือของคุณ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรคะ เพราะนี่เป็นไพ่เป็นครั้งแรกที่9เหรียญออกมา คุณปรารถนาจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา ใช่ไหมคะ คุณกำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่ ถ้าคุณปรารถนาจะมีเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่จะเข้ามาหาคุณ เงินก้อนนี้จะเป็นรายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือน จะเป็นรายได้อะไรก็ตาม แต่มันจะเป็นหลักล้านขึ้นไป หรือหลักแสนหลักหมื่นขึ้นไปค่ะ นี่คือเงินก้อนใหญ่ของคุณ แต่บางคนก็อาจจะได้หลักพัน ขึ้นอยู่กับธุรกิจการงานที่คุณทำนั่นเองค่ะ ใน Orbital รายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือน รายได้เป็นก้อนนั่นเองนะคะ เตรียมตัวรับความสุขตอนนี้ เวลานี้ สิ่งที่คุณจะได้รับเร็ววันนี้นะคะ ไม่เกิน 7 วัน หรือไม่เกิน 1 วันด้วยซ้ำ บางทีคุณเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ เช้าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้หรืออะไรก็ตามคุณเห็นตอนไหน ถ้าพลังงานคุณดี คุณได้เงินก้อนใหญ่ภายในวันนั้นได้เลยค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 Oh my god Oh my god Oh my god จบจบ เตรียมรับความสุขนะคะ นี่คือนะคะ Knight of Pentacles แล้วก็เซเว่นคุณได้เงินมาแล้ว นอกจากคุณจะได้เงินมาก้อนใหญ่แล้ว คุณยังมีเงินเก็บ เงินเก็บนี้เป็นเงินเก็บที่คุณได้มาจากรายได้ตรงนี้แหละค่ะทำให้คุณปลดหนี้ปลดสิน แล้วยังมีเงินเก็บในบัญชีของคุณอีกนั่นเองนะคะ นี่คือธุรกิจ ไม่รู้ว่าธุรกิจคุณทำธุรกิจอะไร คุณจะได้ออกมาจากธุรกิจที่มันอึมครึม คุณจะได้เปิดหน้าคุณสักทีนั่นเองนะคะ แล้วความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณณตอนนี้กำลังจะเปิดให้คุณได้รับสิ่งใดอีกคะ Oh my god นะคะ ในเรื่องการงาน นะคะ ระวังเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานนะคะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องการงาน เอกสารในเรื่องการงาน หรือเพื่อนร่วมงาน ให้คุณถอยออกมา1ก้าวเสมอ เมื่อคุณถอยออกมา1ก้าวคุณจะเห็นข้อผิดพลาดของแต่ละคนและข้อผิดพลาดของตัวคนเองนั่นเองนะคะ ห้าไม้เท้าแล้วไง ปัญหาเรื่องงานแล้วไง ถ้าเราถอยออกมา มันก็แค่ไม้จิ้มฟันดีๆ นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับตอนนี้ณเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาแห่งการงาน อาจจะเป็นเรื่องเอกสารนะคะ อาจจะ ถ้าคุณมีความรอบคอบ เอกสารนั้นก็จะไม่มีข้อผิดพลาดนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ นี่คือ Queen of นะคะ Queen of ครับราชินีถือถ้วย คุณจะมีความสุขนะคะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่นะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณจะมีความสุขมากมาย ไม่มีความสุขมากมายได้ไงคะ เงินเข้าก้อนใหญ่แล้วก็มีเงินเก็บ เงินเก็บมาจากได้ปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างจากธุรกิจการงานของคุณที่มันอึมครึมอยู่ตอนนี้ เวลานี้ถ้าคุณเป็นคุณแม่นะ ตอนนี้เวลานี้ถ้าลูกคุณมีปัญหาสร้างปัญหาให้กับคุณ คุณก็จะปลดล็อกเรื่องของลูกคุณ คุณจะทำตัวเองให้ชิวๆนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณเตรียมตัวรับพลังงานแสงออร่าดังดวงดารา สายสปอตไลท์จะส่งมาถึงคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะเห็นเส้นทางใหม่ๆ ผู้หญิงคนนี้ Queen of Cup คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณร่าเริง ตอนนี้เวลานี้ไม่ร่าเริงได้ไงคะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูคลิปนี้ ภรรยาของคุณจะนำโชคลาภมาได้ มาให้ครอบครัวของคุณ คุณจะเจอเส้นทางสายใหม่ เส้นทางทางด้านการเงินของคุณเห็นไหมคะ นี่คือแผนที่บางทีเงินตรงนี้อาจจะเป็นเงินจากการขายที่ดินของคุณก็ได้ แต่เป็นเงินก้อนใหญ่ทำให้คุณได้ปลดหนี้ปลดสินแล้วมีเงินเก็บเงินออมนั่นเองนะคะ นี่คือเส้นทางของคุณ เงินนี้มาจากการเป็นรายได้ค่านายหน้า หรือขายที่ขายทางหรือค่าคอมมิชชั่นบางสิ่งบางอย่าง หรือโปรเจกต์อย่างโปรเจกต์บางอย่างที่ธุรกิจคุณทำมาค้าขายนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมรับพลังงาน มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณ คุณจะเห็นช่องทางแห่งความร่ำรวยในธุรกิจการงานของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 ความสำเร็จไม่เกิน1วันนะคะ ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้ไม่เกิน1วันหรืออย่างช้า1อาทิตย์ เพราะเราบอกเลยว่านี่คือ Ace of Swords สิ่งที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคมานาน ยิ่งคุณมีพลังขึ้น Higher Self ดีๆ มีพลังงานแห่งความสุข เติมเต็มหัวเราะเสียงดังแบบแม่หมอนี่แหละค่ะ มันยิ่งจะทำให้คุณได้รับเร็ว ยิ่งคุณหัวเราะมากเท่าไหร่ มี energy ที่เป็นพลังงานบวกมากเท่าไหร่ เงินทองความสุขก็จะวิ่งเข้าหามาหาคุณเหมือนเงินอะเขาได้ยินเสียงหัวเราะเขาก็อยากไปหาคนนั้นนั่นเองค่ะ แล้วนี่คือความสำเร็จ Ace of นะคะ Ace of Swords นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ความสุขเข้ามาหาคุณ ความทุกข์ได้หลุดลอยออกไปจากชีวิตคุณ ตั้งแต่ Lion Gate วันที่ 8 เดือน 8 มันกำลังเปลี่ยนผ่านแต่ตอนนี้เวลานี้ใครเป็นผู้โชคดีเห็นคลิปนี้ แสดงว่าคุณเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐี รับตัวรับความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขครั้งใหญ่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง การเงินการทองของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา Lucky in Love and Lucky in Game นั่นเอง นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Lover นะคะ ถ้าใครเป็นคนโสดหรือว่าเป็นคนที่นะคะผ่านการหย่าร้างมาแล้ว ครอบครัวคุณอยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุข ครอบครัวคุณก็จะมีความสุข แต่ถ้าใครเป็นคนโสดไม่อยากนะคะ มีแต่งงานก็ครอบครัวคุณไงคะ พี่น้องของคุณพ่อแม่ของคุณก็จะกลับมามีความสุขเพราะอะไรคะ เพราะไม่มีสถานะขาดแคลนอีกต่อไป เพราะเงินทุกสิ่งทุกอย่างกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณภายใน1วันนี้ เพราะมันขึ้น Ace of Swords นั่นเองนะคะ มันจะเร็วเหมือนพายุทอร์นาโดที่โหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตคุณตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 สาธุ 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 นะคะ นี่คือหนึ่งเหรียญนะคะ คุณจะได้รับโชคลาภ โชคลาภครั้งนี้เป็นโชคลาภเงินก้อนใหญ่ ธุรกิจการงานจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง Lucky in Love and Lucky in Game นะคะ ห้าไม้เท้าแล้วไง ห้าไม้เท้าก็แค่ไม้จิ้มฟันเล็กๆ แค่ขี้ตานะคะ แล้วนี่ไงคะ การเงินของคุณ คุณจะมีโชคมีลาภ โชคลาภนี้อาจจะเป็นโชคลาภแบบฟลุกๆ และโชคลาภนี้อาจจะมีคนเอามาให้ เอาเงินมาให้คุณ เหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะ มีคนโอนมาให้ Super Thanks นี่ก็ถือว่าโชคลาภ ไม่ว่าโชคลาภนั้นจะเป็นโชคลาภแบบไหน ชีวิตใหม่ของคุณจะเจริญเติบโตเหมือนดอกทานตะวันดอกนี้นั่นเองนะคะ ความรุ่งโรจน์ในชีวิตของคุณได้เปิดให้คุณได้รับแล้วทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ตอนนี้พลังงานความสุขคุณยิ้มให้กับตัวเองนะคะ ถ้าตอนนี้เวลานี้เมื่อไหร่ที่คุณเห็นคลิปนี้ แสดงว่าพลังงานของคุณ จูนติดกับคุณกับคลิปนี้ และคลิปนี้จะส่งให้คุณเป็นเจ้าของในทันทีทันใดนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณจงเดินทางนะคะ เดินทางไกลๆ แม้ว่าคุณจะเดินทางไปแค่เซเว่น แม้คุณจะเดินทางออกไปแค่หน้าปากซอยก็คือการเดินทาง แล้วคุณจะต้องโฟกัสที่เป้าหมาย เมื่อมีเงินเข้ามาแล้วจงนำเงินไปใช้ในธุรกิจองค์กรของคุณ หรือไปใช้ในครอบครัวของคุณไปปลดหนี้ปลดสินแล้วนะคะ ชีวิตของคุณคุณมีเป้าหมายหรือยัง ถ้าเงินจะเข้ามาหาคุณ เงินถามว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนไหม เพราะตอนนี้เป้าหมายของคุณสถานะการเงินเข้ามารอจ่อที่หน้าประตูหน้าบ้านของคุณเรียบร้อยแล้ว แต่เงินถามว่าคุณพร้อมหรือยัง เปิดประตูรับหรือยัง เพราะเงินกำลังวิ่งมาหาคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะ แล้วการงานก็วิ่งเข้ามาหาคุณด้วย คุณจะได้งานใหม่ งานใหม่นี้อาจจะเป็นงานเก่าของคุณที่รีโนเวท คุณอาจจะได้ทำงานตอนกลางคืน หรือทำงาน2อย่างควบคู่กับงานประจำก็ได้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ Two of Wands คุณพร้อมหรือยังคะเส้นทางสายใหม่ของคุณเรื่องการงานเรื่องการเงินนะคะ การงานคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนแพ็กเกจหรือนะคะ คุณมีอะไรปรับเปลี่ยนถ้าคุณเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง ให้คุณลงมือทำในสิ่งนั้นได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้เส้นทางสายใหม่ธุรกิจสายใหม่คุณเห็นไหมคะ คุณจะมองเห็นเส้นทางทางด้านการเงินเกี่ยวกับธุรกิจการงานของคุณสว่างไสวเหมือนดวงดาราอีกครั้งหนึ่งนั่นเองต่อค่ะ The Moon นะคะ บางท่านก็มีความเป็นกังวลอยู่นะคะ มีความเป็นกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่างว่า คุณจะผ่านวิกฤตนี้ได้หรอ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณผ่าน คุณก็ผ่านนั่นเองค่ะ The Moon The Moon แล้วไง ค่ำคืนนี้นะคะ The Moon ก็อาจจะเป็นนะคะ ไพ่อาจจะบอกว่า อ๋อ The Moon ไม่ต้องเป็นกังวลนะ เดี๋ยววันพระก็มาถึงแล้ว พระจันทร์เต็มดวงขอกับพระจันทร์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยอวยพรให้กับคุณนั่นเองค่ะ นี่คือนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ สิ่งไม่ดีกำลังมาลายหายสิ้นออกไปจากชีวิตคุณ ให้คุณโฟกัสให้ถูกจุดนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh my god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  สาธุ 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 ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้น นะคะ อย่างช้าก็หลังจากวันพระนี้ไป อย่างช้าวันไหว้พระจันทร์ วันศาสตร์จีนด้วยอีกต่างหาก เนี่ยค่ะ ใกล้วันศาสตร์จีนแล้วด้วย แล้วนี่คือความสำเร็จในชีวิตคุณ คุณคือต้นไม้ใหม่ คุณคือสิ่งใหม่ๆ ในชีวิตของคุณจะได้รับแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามา พลังงานแห่งความสุข นี่คืออะไรคะ Ace of Wands ถ้าคุณอยากทำธุรกิจใหม่ คุณอาจจะเอาธุรกิจของคุณมารีโนเวท เปลี่ยนแปลงเป็นรูปแพ็กเกจใหม่ เป็นอันใหม่ๆ คุณก็จะสำเร็จหลังจากนี้นะคะ หลังจากวันที่ 6 หรือนะคะ อาจจะเป็นหลังจากวันพระไปก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะวันนี้ก็เป็นวันแห่งความสุข พรุ่งนี้ก็เป็นวันศาสตร์จีนแล้วใช่ไหมคะทุกคน และนี่คือถ้าคุณปรารถนาจะมีงานใหม่ คุณจะได้งานใหม่เข้ามา นี่คือมีแต่ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มต้นแล้ว หรืออาจจะเป็นวันที่ 9 เดือน 9 ก็ได้นั่นเอง นี่คือโชคลาภเงินทอง สิ่งที่คุณปรารถนาก้าวใหม่ในชีวิตของคุณเริ่มต้นแล้วนะคะ บางคนจะได้งานใหม่ได้รับข่าวดีในเรื่องการงานหลังจากนะคะวันพระไปนั่นเองนะคะ แต่คุณจะมีโชคลาภก่อนวันพระนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ และยังไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะได้พบ สิ่งที่คุณจะได้เจอณช่วงเวลานี้ต่อค่ะ มันจบแล้วจ้านะคะ นี่คืออะไรคะ10 ดาบ สิ่งที่คุณเจออยู่สิ่งที่ความอ่อมความโยมวิบากกรรมที่คุณเจอณตอนนี้เวลานี้คุณรอคอยงานใหม่ คุณรอคอยสิ่งใหม่ๆอยู่ใช่ไหมคะนะเอาง่ายๆเลยนะคะ คุณเจ็บมาเยอะในเรื่องงานนะคะ คุณเจ็บมาเยอะในเรื่องงานชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ เมื่อเราเรียนรู้นะคะ ในเรื่องการงานเราเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ทุกปัญหามันมีไว้สำหรับให้เราแก้ไข ไม่ให้ใช่เราหลบหลีกปัญหา เมื่อเราหลบหลีกปัญหาเราก็ต้องหลบหลีกไปเรื่อยๆ แต่เราเห็นปัญหาแล้วเราแก้ไขปัญหานั้น ปัญหานั้นก็จะจบสิ้นลงนั่นเองนะคะ แต่การจบครั้งนี้มันเป็นการจบที่สดใสสวยงามนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ความสุขครั้งใหม่ของคุณเริ่มต้นแล้วต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ไม่เริ่มต้นได้ไงคะ คุณล้มแล้วคุณลุก ไม่ใช่คุณล้มแล้วคุณล้มตลอดนะคะ คุณเข้าใจว่าทุกคนมีจังหวะชีวิต และนี่คือจังหวะชีวิตของคุณ คนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คนที่มีความทะเยอทะยานนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ แล้วก็เป็นคนพูดตรงๆ กล้าได้กล้าเสีย กล้าได้กล้าเสียในครั้งนี้คือการที่คุณกล้าล้ม ล้มแล้วคุณก็ลุกเพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ โฟกัสที่เป้าหมาย สิ่งไหนที่ทำให้คุณอ่อมคุณยม คุณได้ละทิ้งไปตั้งแต่วันนี้แล้ว ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณมีพลังงานอ่อมยม ไม่เป็นไรค่ะ ยืนตัวตรงลุกขึ้นนะคะ ผายหน้าอกแล้วก็ผายมือออกให้กว้างๆ แหงนหน้ามองท้องฟ้า ฉันมีความสุข ต่อให้คุณพูดว่าคุณจน แล้วคุณแหงนหน้ามองท้องฟ้าอกผายไหล่ผึ่ง คุณมีความรู้สึกยังไงคะ กับที่คุณนะคะ นั่งตัวงอหลังขดแล้วพูดว่าจน มันมีความแตกต่างกัน เมื่อ energy ของเราดี ความสุขก็จะเข้ามาหาเรา แล้วสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จด้วยความเก่งความมานะพยายามของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ตอนนี้เวลานี้โอกาสความก้าวหน้าของคุณมาถึงแล้ว คุณไม่มีเวลาจะมาอ่อม คุณไม่มีเวลาจะมายมอีกต่อไปแล้ว นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ในเพจ นะคะ Page of Swords ความทะเยอทะยานของคุณจะนำคุณก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ แล้วก็ในอปอนธุรกิจการงานของคุณสิ่งที่คุณวางไว้ มันจะสำเร็จแล้วมันจะสำเร็จแบบก้าวกระโดดค่ะ คุณเรียนรู้ความเจ็บปวดแล้วคุณมีความทะเยอทะยาน ความใฝ่รู้อะไรที่ยังไม่สำเร็จคุณจะทำให้สำเร็จมีความมุ่งมั่น เหมือนคุณอยากเป็นนักฟุตบอลคุณก็ต้องฝึกซ้อมจนได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติ และนี่คือโอกาสใหม่ๆ การเดินทางบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือนนั่นเองนะคะ ทุกคนสิ่งใหม่ๆ รอรับคุณอยู่ข้างหน้า เตรียมตัวรับพลังงานแห่งความสุขได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายกว่าจะได้มาต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้กำกับเหยี่ยวนะคะ ให้เหยี่ยวเนี่ยเป็นบริวารของคุณ คุณก็ต้องฝึกฝนกว่าคุณจะให้เหยี่ยวนะคะ เชื่องในมือคุณ คุณก็ต้องมีความพยายามมีความฝึกฝนอยู่ในตัว King of Swords กว่าจะได้มาต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ถ้าใครเป็นราชการเราบอกเลยว่าวาสนาบารมีของคุณสูงมาก เป็นคนตรงๆ เป็นคนที่ชัดเจนในความคิดของตัวเองนะคะ แล้วเป็นคนที่ลงมือทำ ก่อนคุณจะทำอะไรคุณจะศึกษาหาความรู้ให้ชัดแจ้ง แล้วไม่มีใครโกหกคุณได้ด้วย แล้วคุณก็ไม่ชอบให้ใครโกหก บางคนนะคะ เป็นลูกน้องคนก็จริง แต่คุณมีความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวมากกว่าเจ้านายของคุณด้วยซ้ำ แต่สถานะของคุณไม่ได้เป็นลูกน้องใครหรอกค่ะ เพราะว่าKing of Swords เนี่ยเป็นลูกน้องใครไม่ได้นานค่ะ เพราะมีความเก่งความฉลาดอยู่ในตัวนั่นเอง แต่ถ้าเป็นลูกน้องก็ต้องรับราชการเป็นผู้มีบารมี เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะ บารมีของคุณบังเกิดแล้ว ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตอนนี้ เวลานี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่มีใครทำลายคุณได้ค่ะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะ ตอนนี้เวลานี้ให้คุณ balance ชีวิตตัวเอง ถ้าคุณยังอ่อมยังยม พลังงานความ balance ชีวิตของคุณเข้าใจจังหวะชีวิตนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณต่อค่ะนะคะ ถ้าคุณยังไม่ balance ชีวิต balance ยังไงแม่หมอ ก็ปลดปล่อยพลังงานลบๆ อะไรที่มันเป็น toxic เป็นพลังงานลบ ไม่ต้องนำมาใส่ใจนั่นเอง เหมือนคนนี้เห็นไหมคะ เขาไปทะเล ถ้าเขารู้สึกว่าเขาอ่อมเขายม เขาไปทะเลไปสูดอากาศ แล้วก็ทำตีลังกาแบบเนี้ย มันก็ทำให้สมองเราโล่ง นี่แหละค่ะ คือความสุขของคนเราต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณปล่อยวางได้ ไม่เอาตัวเองไปยึดติดกับความอ่อมความยม ความสุขก็จะเข้ามาหาคุณแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง คุณเตรียมรับเซ็นสัญญาข่าวใหม่ ถ้าตอนนี้คุณทำโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่นะคะ คุณจะสำเร็จได้อย่างง่ายดายแล้วนี่คือ finish แล้วค่ะ คุณจะได้รับส่วนแบ่งทางด้านการเงินโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณกำลังลงมือลงแรงกับหุ้นส่วนของคุณ คุณไปรับโปรเจกต์มา มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโปรเจกต์ได้กำไร 70% มีการทำสนธิสัญญากับโปรเจกต์นั้น แต่เอกสารจะต้องละเอียดนะคะ เพราะว่ามันขึ้น5ไม้เท้ามา อาจจะไม่มีความขัดแย้ง แต่จะเป็นเรื่องเอกสารนั่นเองนะคะ ต้องมีความรอบคอบ ถ้าคุณอยากให้ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god นะคะ นี่คือ Eight of Cups ถ้าตอนนี้เวลานี้เราบอกเลยว่าพลังงานลบๆกำลังจะหลุดออกไปจากคุณ อุปสรรคที่คุณเจอ10ดาบมันจบแล้วค่ะ มันจบแล้วและนะคะ สิ่งที่คุณหมด passion คุณหมด passion จากสิ่งไหน สิ่งนั้นจะไม่เข้ามาหาคุณอีก คุณจะได้เดินหน้าก้าวไปสู่ยุคแห่งความสดใสของคุณ ดาวดวงใหม่ของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือก้าวใหม่ในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้ถามว่าสิ่งที่คุณทำบางคนนะคะ อาจจะรักในสิ่งนี้แต่มันมีเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ไม่เปลี่ยนแปลงได้ไงคะบางคนจะได้งานใหม่ บางคนได้ renovate ธุรกิจใหม่ๆ แล้วธุรกิจใหม่จะนำพาเงินทองมาสู่ชีวิตคุณ หรือบางคนนะคะ เอาเอกสารไปทำสัญญา เขาให้กลับมาแก้ไข แต่พอเขาเอากลับมาแก้ให้คุณกลับมาแก้ไข คุณกลับมาแก้ไขแล้วคุณทำดีกว่าสิ่งเดิมที่คุณได้แก้ไข ผลปรากฏว่าเมื่อเราได้รีวิวงานชิ้นงานของเราแล้ว ผลปรากฏว่าเราทำดียิ่งกว่าเดิมเห็นไหมคะ ยิ่งเหมือนเราอ่านหนังสือ เราอ่านรอบหนึ่งเรายังไม่เข้าใจ พอเราอ่านรอบที่สองเราจะมีความเข้าใจและเห็นภาพได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เวลานี้คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาความอ่อมความยม เหมือนคุณได้ปลดล็อกตัวเองเห็นไหมคะ นี่คือแปดถ้วย คุณได้ปลดล็อกตัวเองให้ตัวเองได้รับอิสรภาพเหมือนนกนางนวลในตอนนี้นั่นเองค่ะ มาค่ะต่อค่ะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสข้างหน้าในชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรคะ Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูคุณ ไม่ว่าคุณจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แบบไหนก็ตามแต่ผู้ใหญ่จะให้การ support ในเรื่องการงาน ในเรื่องความคิดของคุณ โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้เงินโชคลาภเงินทองความสุขจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดือนสิงหา แต่ตอนนี้เวลานี้เตรียมตัวรับโชคลาภเงินทองก้อนใหญ่ภายในวันสองวันนี้ได้เลยค่ะ อุปสรรคปัญหาอย่างช้าสุดนะคะ อย่างช้าสุดเลย ช้าสุดก็คือ 10 วันนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วนี่คือ The Strength คุณเป็นคนเก่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณผ่านอุปสรรคมากมายมาหลายอย่าง จนคุณเอาชนะราชสีห์ได้คุณเห็นไหมคะ คุณคิดคุณแน่ขนาดไหน คุณสามารถจับจมูกราชสีห์ได้ ก็หมายความว่าชีวิตของคุณผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูในตัวคุณมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่ขออีกสักใบค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะความสวยของคุณบางคนนะคะ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนไฮปินเทศคุณเป็นผู้หญิงที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ มีความพาวมีความสวยเป็นนางฟ้ามาเกิดนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้ให้คุณอยู่กับตัวเองให้เป็นศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น แล้วสิ่งนั้นจะนำพาเงินทองมาสู่ชีวิตคุณ ความมั่งคั่งร่ำรวยไม่สวยได้ไงคะ มันขึ้นเดอะสตาร์ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว และนี่คือดวงการเงินของคุณ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความอ่อมความยม คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แล้วถ้าคุณเป็นผู้ชาย ตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณนะคะ คุณจะได้งานใหม่ได้โชคลาภความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้ว มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ในครอบครัวคุณก็จะมีแต่ความสุขเตรียมตัวรับเงินก้อนใหญ่ภายในวัน2วันนี้นั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ